สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้บรรยากาศสดใสมากเลยจ้า อากาศสดใสมากเลยจ้าวันนี้ เดินลงมาเล่นจ้าเดินลงมาเที่ยวข้างล่างก็เนี่ยจ้า มาเจออ่าหน่อไม้จ้าทุกคน ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าหลังฝนตกอะเนาะ หน่อไม้ข้างๆอ่า ข้างๆรั้วเนี่ยจ้ะ ก็จะขึ้นเยอะมากเลยจ้ะ เดินไปเห็นแล้วก็
มาเจออีกหน่อแล้วจ้ะ
เริ่มจะออกขึ้นมาเยอะ
ตั้งเรียงแถวอยู่อีกจ้ะรอที่จะเติบโต
ต้นต้นไม้ก็ เริ่มจะพ้นดินขึ้นมาจ้ะ
เนี่ยจ้ะ
ก็
นี่มีหนึ่งหน่อ
พาชมหน่อไม้กันจ้ะวันนี้
อืม
พาชมหน่อไม้ตรงที่พักอาศัยนี่ละจ้ะ
อืม กำลังจะงอก
เนี่ยจ้ะ เขาเริ่มมา แตกหน่อขึ้นมานะ พ้นดินมานิดนึงก็ยังมีหน่อเล็กๆอันนี้ป้าก็ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกันจ้ะ อยู่ที่ต้นกอไผ่นี่ละจ้ะสีเหลืองเนี่ยจ้ะ ช่วงนี้หน่อไม้ก็เริ่มแตกหน่อออกมาเยอะเลยจ้ะนี่นี่อีกหน่อจ้ะ ก็เดินเล่นนะจ้ะเดินเล่นแล้วก็ ตาก็มองไปเห็นอ่า หน่อไม้จ้ะหน่อไม้ก็ ช่วงนี้ฝนจะตกหนักแล้วเนาะก็ พอหลังฝนตกก็หน่อไม้ก็ เริ่มจะแตก หน่อขึ้นมา เยอะเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะตามกอไผ่ที่อยู่ ข้างๆที่พักเนี่ยจ้ะที่ว่าเป็นรั้วนะเขาทำเป็นรั้วไว้ โดยที่ว่าเอากอไผ่เป็นอ่าเป็นแนวกั้นนะจ๊ะ แล้วเนี่ยจ้ะก็มาเห็นเห็นอยู่ อยู่เยอะเหมือนกันละจ้ะ เนี่ยก็เดินมองไปเรื่อยเลยเดินมองไปแล้วก็ ไปเห็นเห็นหน่อไม้ เนี่ยจ้ะป้าก็เดินเข้าไปซูมนั่นละจ้ะ ก็แอบอยู่ตรงนั้นหนองจ้ะหน่อไม้ เดินดูข้างล่างเดินเที่ยวอะจ้ะ เดินเล่นเดินเที่ยวเรื่อยๆแถว แถวอาคารตึกเนี่ยด้านล่างอะจ้ะ เดินไปเดินมาก็มาเห็นหน่อไม้ก็ถ่ายมาเป็นคลิปจ้ะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ก็ดูสดชื่นมากเลยก็มีเนี่ยจ้ะผึ้งอะจ้ะ เข้าไปกินน้ำหวานเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็น ศาลพระภูมิก็จะมีนกมา กินอาหารบ้างอะไรบ้างอะจ้ะ นกก็ บรรยากาศดีๆก็เห็นนกมาเดินเล่น เหมือนเดิมจ้ะ เนี่ยจ้ะหน่อไม้เนาะ เนี่ยหน่อไม้แบบ กำลังกำลังจะโตอะจ้ะ นี่ก็อีกหน่อจ้า กำลังจะโตส่วนเนี่ยจ้ะอีกสองสองสองอันนี้ก็กำลังจะโตจ้ะ ยังเล็กๆอยู่เลยจ้ะนั่นน่ะ เนี่ยจ้ะ อ๋อหน่อไม้ <laughs> น่ารักจะว่าหน่อไม้น่ารักอะจ้ะ เพิ่งจะพ้นดินมานิดนึงอะจ้ะ อันนี้ก็ โตพอสมควรแล้วอันนี้ก็ ต้นเล็กต้นน้อยจ้ะ วันนี้มาเจอหลายหลายหน่อไม้มากเลยจ้ะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยที่ว่าเหมือนเขาตัดไปแล้วอะนะ เขาตัดหน่อไม้ไปแล้วอะเนี่ย ก็นั่นนะจ้ะ ก็ไม่ทราบใครตัดอะนะ เนี่ยจ้ะแถวๆนี้ก็มีย่านางอยู่พอดีเลยมีหน่อไม้ด้วยก็ แกงได้เลยจ้ะเขาเรียกว่าแกงอะไรนะแกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางอะนะน้ำใบยะนางอะจ้ะ ก็เดินเล่นบริเวณ ด้านล่างก็ลมดีมากเลยจ้ะวันนี้ อากาศดีมากเลยจ้ะ ก็ไม่เห็นเนี่ยจ้ะน้องตำลึง <laughs> ต้นน้อยอยู่ต้นหนึ่งจ้ะ ตำลึงจ้ะ ตำลึงตำลึงต้นเล็ก นี่ก็เดินมาด้านหลังจ้ะเขาก็จะมีไม้แต่งอยู่ ก็ สวยงามดีจ้ะ ต้นกำลังสวยเลยจ้ะ เดินเล่นเดินเล่นกันจ้ะ เดินมาดูกันจ้าเดินมาดู เดินมาดูวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยจ้ะทุกคน ลมก็พัดเอื่อยๆสบายดีจ้ะสบายดีบรรยากาศนะเนาะสบายดีมากเลย จ้ะบรรยากาศวันนี้ พามาเดินดู หน่อไม้และบรรยากาศจ้ะ หน่อไม้เยอะเลยวันนี้ ลมก็ดีมากเลยจ้ะ ลมก็พัด เย็นสบายจ้า ที่ป้าถ่ายคลิปนี้น่าจะเป็นวันที่เก้าอะเนาะ วันที่เก้าอ่า เก้ากันยา หกห้าจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยจ้าวันนี้ มีต้นไม้ใหญ่นี่ก็มีลม พัดเย็นสบายเลยจ้า เนี่ยจ้ะ ลมพัดเย็นสบายมากเลย บรรยากาศก็ดีมากจ้ะวันนี้ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งจ้ะทุกคน นำมาฝากเพื่อนๆวันนี้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกคนนะเนาะ ก็ นั่นแหละจ้ะ ขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะ ขอบคุณมากๆจ้ะ ขอบคุณจากใจจริงๆจ้า พามาเดิน
ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ thank you thank you กด love กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ